งั้นการที่เราจะเห็นความจริงของกายจะเห็นความจริงของจิตใจได้ เราต้องรู้กายอย่างที่กายเป็น รู้ใจอย่างที่ใจเป็น ไม่ใช่รู้กายอย่างที่อยากให้กายเป็น นะไม่ใช่รู้ใจอย่างที่อยากให้ใจเป็น กายเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นใจเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้น นะรู้ซื่อๆนะครูบาอาจารย์บางองค์ท่านใช้คำว่ารู้ซื่อๆคือรู้แบบไม่ดัดจริตนะ ไม่ต้องทำตัวว่าฉันเป็นคนดี ฉันจะต้องดีเยี่ยมฉันจะต้องไม่โลภไม่โกรธไม่หลงนะ พยายามทำตัวเป็นคนดีแล้วก็เคร่งเครียดกับความเป็นคนดี ให้รู้ซื่อๆจิตของเราชั่ว ให้รู้ว่าชั่ว นะ รู้ซิดูซิจิตที่ชั่วนั้นนะเที่ยงหรือไม่เที่ยงดูตรงนี้ นะ อย่างจิตใจเราฟุ้งซ่านเราไปนั่งสมาธิแล้วจิตเราฟุ้งซ่าน ถ้าเราอยากสงบนะยิ่งไม่สงบ ให้รู้อย่างที่มันเป็นเนี่ยตอนนี้จิตใจกำลังฟุ้งซ่าน รู้ว่าฟุ้งซ่านดูซิเธอจะฟุ้งซ่านได้นานสักแค่ไหน สุดท้ายความฟุ้งซ่านก็ไม่เที่ยง จิตก็สงบ พอจิตสงบนะเราก็หลงยินดีโอ้ดีจังเลยวันนี้เราภาวนาดีดีกว่าเมื่อวานเมื่อวานไม่ดีวันนี้ดีวันนี้สงบแล้ว จิตยินดีพอใจขึ้นมา นั่งไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยว มันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันจิตที่สงบเดี๋ยวมันก็เคลื่อนออกมาทำงานต่อ มาคิดนึกปรุงแต่งต่อนะ เนี่ยเรียนรู้ความจริงของมันนะ เราไม่ได้ปฏิบัติเพื่อเอาดีเพราะดียังไม่เที่ยง เราไม่ได้ปฏิบัติเพื่อเอาสุขเพราะสุขก็ไม่เที่ยง นะเราไม่ได้ปฏิบัติเพื่อให้เกิดความสงบเพราะความสงบ อย่างที่เรารู้จักเนี่ยยังไม่เที่ยง แต่เราปฏิบัตินะเพื่อให้เห็นความจริงของกายของใจ นะเนี่ย ปฏิบัติเพื่อให้เห็นความจริงของกายของใจ ถ้าเห็นความจริงของกายของใจได้จิตก็หมดความอยาก หมดความยึดถือหมดความดิ้นรน จิตเข้าถึงความสงบอย่างแท้จริงด้วยปัญญา คราวนี้ไม่ต้องรักษาแล้วนะ ถ้าจิตเข้าถึงจุดสุดยอดตรงนี้แล้ว ไม่ต้องรักษา จิตมันก็มีแต่ความสงบนะ มันว่าง ตรงนี้ที่เรียกสุญญตาสุญญตาสุญญตาไม่ได้อยู่ข้างนอกนะ สุญญตาอยู่ตรงที่จิตเราพ้นจากความปรุงแต่งได้แล้วมันว่าง ว่างจากอะไร ว่างจากความปรุงแต่งว่างจากกิเลสว่างจากทุกข์นะ นิพพานมันอยู่ตรงนั้นแหละไม่ได้อยู่ที่อื่นไม่ใช่เป็นโลกโลกหนึ่งที่เราจะต้องแสวงหา ตราบใดที่เราแสวงหานิพพานเราจะหาไม่เจอเพราะ